บอกด้วยก็น่าจะพอดีลงตัวนะครับประมาณสักสิบศูนย์ศูนย์นะครับขอให้พี่น้องได้เตรียมตัวเตรียมพร้อมไว้นะครับเดี๋ยวก็เวลาน่าน่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก สามสิบนาทีนะครับในการเตรียมเนื้อเตรียมตัว นะครับ ตัวประจำอยู่ที่โบสถ์แล้วก็จะได้เดินลงจากโบสถ์มาแล้วก็จะได้รับบิณฑบาตพี่น้องไปด้านทิศเหนือผ่านถนนไปด้านทิศเหนือโค้งมาทางด้านทิศตะวันออกมาที่ หน้าเจดีย์บุรพาจารย์แล้วก็จากหน้าวนไปหน้าเต็นท์นี่นะครับอ้อมเข้าไปด้านทิศตะวันตกถ้าพี่น้องเยอะยังไม่หมดก็จะอ้อมไปด้านทิศเหนืออีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พี่น้องจะได้ทำบุญใส่บาตรกัน เดี๋ยวพระคุณเจ้ามีทุกรูปนะครับเป็นแถวเดียวนะครับพระคุณเจ้าแถวเดียวนะเพราะว่าสถานที่เรากว้างบางวัดสถานที่ท่านอาจจะแคบแล้วก็ อาจใช้พระคุณเจ้าสองแถวแล้วก็แล้วแต่สถานที่แต่ของวัดหนองพระยางเป็นสถานที่กว้าง
อะไรคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ใช้พระเจ้าอานิมนต์พระคุณเจ้าแถวเดียวยาวเลยนะครับ
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ ค่ะ
ศรีสะเกษนอกเหนือจากจังหวัด Surin กับศรีสะเกษมีไหมครับจังหวัดอื่นไกลๆที่มากันเป็นหมู่คณะนะครับก็แจ้งด้วยนะครับโอ้จะได้ประชาสัมพันธ์ขอบคุณนะครับเพราะว่า นี่ก็คือการทำบุญถวายมหาสังฆทานหรือว่าตามที่พี่น้องตำบลยางสว่างที่เคยเรียกชื่อติดปากว่าบุญเวียนรอบนะครับเหมือนเดียวกันครับ พี่น้องได้สุภาพให้ความสนใจอุดมสมบูรณ์นะครับจะเสียงานกันเลยไม่มากนะครับ พี่น้องในตำบลหา ผู้ใหญ่บุญเลิศนอนบานเราจากเสียเนี่ยผมปั้นไหนเนาะแต่นอกเหนือจากนั้นก็เคยตัวคนที่ว่าข้าวโอ้งามขนาดเลยนะครับเป็นแต่คุณจะพูดเด้อ เขางาม ส่งเสียงไปถึงกัน พอใหญ่เศรษฐา พอยี่สิบเด้อเขาพี่น้องงามที่นี่ลาเขาสดสดอีกกับพัดยางบ่ได้แต่สักกิโลสิพันบาทเด้อพอใหญ่เจ้ายี่สิบเด้อ ผู้ใหญ่จากหมู่ที่หกครับก็ได้ยกเลิกช่วยกันประชาสัมพันธ์ครับโฆษกประจำกระทรวงมหาดไทย
สองสามสี่ สองสามสี่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ครับสวัสดีครับพระคุณเจ้า นะครับ ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องนะครับที่ เตรียมจะต้องใส่บาตรก็สามารถแน่น เราให้ ขยับขยายมาด้านทิศใต้ศาลา ศาลาหลังไม้นะครับตรงนี้ยังว่างอยู่เนาะแล้วก็ พี่น้องที่เพิ่งมานะครับนำ อาหาร นำอาหารคาวหวานออกมา ที่ด้านหน้าด้านหน้าของเต็นท์นะครับ
ตอนตอนนี้แล้วหลวงพ่อคุณครับ
ตอนนี้เออกำลังลดลง เอาประชาสัมพันธ์ให้รับทราบนะครับเพราะว่าทุกวัดค่อนข้างที่จะเราเราเกรงว่าพี่น้องจะเสียเวลาเยอะก็ เร็วไปหน่อยท่านผู้นำหลายท่านก็ติงมาบอกว่าโอ้
ค่ะ
เร็วโพดเร็วโพด เร็วโพดก็คือสิบนาฬิกาพระพุทธเจ้าบิณฑบาตนะครับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง ใช้เวลาไม่ถึงอย่างมากก็ประมาณสิบนาทีนะครับก็แล้วเสร็จ ก็พระพุทธเจ้าก็จะขึ้นสู่อาสมเลยแล้วก็ถวายภัตตาหารเลยนะครับท่านยังพูดง่ายๆท่านยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ถุงยังชีพหรือว่า ส่วนของข้าวสารอาหารแห้งให้กับพี่น้องผู้ยากไร้อยู่นะครับ ก็คงจะพอดีนั่นแหละก็คงจะเป็นผู้กล่าว เขาเรียกว่า
วัยรุ่นเขาใส่อย่างนี้
กล่าวถวายข้าวสารอาหารแห้งนะครับก่อนที่จะใส่บาตรเนาะก็ต้อง เราฟังคำกล่าวแล้วก็กล่าวถวายด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากกล่าวถวายเสร็จพระคุณเจ้าก็จะเดินบิณฑบาต เอาเอาให้สิบสิบโมงก่อนพระคุณเจ้าเนาะให้ให้สิบโมงตรงนะครับ
สัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับพี่น้องที่อยากจะดื่มน้ำนะครับบางคนเริ่มห่อนนะถามหาน้ำน้ำมีถังวางอยู่ทางด้านทิศเหนือนี่นะครับ
ยังกว้างขวางอยู่ รองรับ คุณพ่อคุณแม่ได้อยู่เนาะ ในส่วนนี้นะครับถ้าไม่ชอบอยู่ที่เก้าอี้หรือว่าอยู่ที่ ร่มไม้ก็ขึ้นมาบนศาลานะครับอากาศเย็นสบาย บ้านทุกวัดไปนะครับ เป็นอานิสงส์ของพระคุณเจ้าด้วยนะครับเพราะว่าท่าน ได้อนุโมทนา หลังจากท่านบิณฑบาตแล้วท่านก็อนุโมทนาให้กับญาติโยมได้ไป ทำกิจกรรมหรือว่าไปร่วม มอบให้กับผู้ยากไร้นะครับตามที่เห็นมา
กิจกรรมแบบนี้ท่านผู้ใหญ่น่าจะมีการไลฟ์สด <laughs> เออเป็นภาพที่โอ้
สวยงามนะครับสวยงามมาก
เออ ไลฟ์ แบบนี้นี่
อ่ะ ให้ถือให้ท่านพระคุณเจ้าท่านได้ อาบแดดบ้างหน่อย
หลังจากที่แม่ชวนอุดมพ่อเมธีสิทธิ นะครับสิบท่านนะครับที่ที่ตอนออกศาลาการเรียนหลังไม้
ครับวันนี้ก็ ในนามของตำบลยางสว่างนะครับก็มีความยินดีต้อนรับท่าน คมสันเสวยราชนะครับท่านปลัด กลุ่มงานทะเบียนและบัตรนะครับอำเภอรัตน
อันนี้จ้า
เชิญกำนันท่านกำนันเดินไป
อายิ้มนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่านได้ถือโอกาสได้มารวมบุญนะครับได้มาร่วมบุญ
อาสวัสดีค่ะ
ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งหลังจากนั้นท่านก็จะเป็นประธานถ่วายภัตตาหาร
คุณแม
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวสำหรับพี่น้องที่อยู่
ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะไผ
ก็มีนั่งเต็นท์อาหารตรงนี้เพราะว่าที่ ได้รับนะครับสิ่งของมานั่งก่อนคุณท่านตรงนี้ มีทั้งไปที่ทำความที่
นี่ค่ะ
เราของเต็นท์ในการตรงนี้แต่ว่าพี่น้องเข้าตรงนี้จากน้ำการเดินเรื่องของวัดเออ
อัน
เรียกว่าท่าน
เป็นปัจจัยเอา
ใจเย็นๆก็ได้พี่น้อง
ครับผมมอบให้กับในนามวัดสว่างบ้านยางนะครับผมครับ
ครับ
ได้เดียวจะเมื่อไหนธนาพรมันไม่ยังสมบูรณ์
แม่น ผู้ใดบ่ผู้ใดเมื่อก่อนบาท
ธนาพร
บ่ทันได้รับพร
เดี๋ยวพระพุทธเจ้าฉันปัญหาแล้วสิรับพรพร้อมกันนะครับเดี๋ยวไหว้พระว่ามันยังสมบูรณ์ เออเอาเอาให้พอเดี๋ยวในช่วงนี้นะครับให้ท่าน ใช้ทองประพันธ์นะครับได้แถลงเกี่ยวกับการ เงินนะครับให้พี่น้องรับทราบว่าพี่น้องแต่ละหมู่ที่นำมานั้น มีเท่าไหร่บ้างยอดเท่าไหร่
เอาท่านเชิญท่านสายทอง
ครับผม กับนมัสการพระคุณเจ้า กับท่านปลัดอำเภอรัตนบุรี ท่านกำนัน สมบูรณ์โสภาสกำนันตำบลยางสว่าง และประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอรัตนบุรีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยางสว่าง